เออนั่นเลยนั่นละ
เออ กันตายรู้ว่ามันเนี่ย
เดี๋ยวหลานบอกแล้วเอาน้ำตัวนั้นมา
น้ำตัวไหน
นี่ตัวนี้ เอาตัวนี้เงื่อนไขก่อนเหรอ
เงินแม่สมคิดศิลาวงศ์
โอ้คุณยายสมคิดศิลาวงศ์จากคนคนเดียวมาอยู่นี่เนาะ
ครับผม
ปัญเจวะเวเสติปตุลาปา สิทธิเตสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยตถาคโตสิทธิเตโชติโยนิจังสิทธิลาโมนิลตมังสัมมังสัพพิสิทธิเต
เสมอเสมอ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วบิด
อ่ะคุณทอยปุ๋ยนางนะครับนางนางใส่ไม่นางเออ
ขออัญเชิญเทพเจ้าเราเทพธิดาทั้งหลายพญายมก็ดีเมื่อนี้ท่านได้นำเอาดวงวิญญาณของคุณแม่สมจิต ศิลาวงศ์ได้ไป สู่พระโลกเบื้องหน้าแล้วพอดีบัดนี้ขอเชิญเชิญท่านมารับเอาดวงวิญญาณของท่านไปสู่สัมปริยภพอันที่ท่านได้กระทำไว้แล้วขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้บัดนี้ได้พบ ต่อต่อไปแล้วก็ขอให้ผู้อยู่บ้านทั้งหลังนี่ขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญเราจากโลกนี้ไปแล้ว
เบิ่งล้านมือจังหวัด
อยู่คนละเป็นละทางได้บัดนี้
เจ็ดร้อยห้า
แล้วเรื่องคนละหน่วยได้บัดนี้
วัน
องค์การไปดูนะขังปันนังสมัตหาปฏินามังอธิกเตสุอโตปัญจปตุมังทิตวานโมพุทธายะ วันทนังสิโลเมพุทธเตวันจานาเตภมะเทวตาหะทยังนารายณ์ปัจเจวะทเวหเถจะพุทธเมตุลาปาเทวิ ถึงปัจเจวะสัพพะกัมมังปฏิติเต
เปิดโลก
องค์การไปดูนะขังปันนังพมตหะปฏินามังอธิก เตสุลาปตุปัญจวัตถุมังทิตวานโมพุทธายะวันทนังสิโลเมพุทธเตวันจานาราเตพมะเทวตาหะทยังนารายณ์กันเทวะทเวหเถจะปัจเมตุลาปาเทวิ
สองคนที่เขาหน่อย
ไปดูกันว่า เทวะสัพพะกัมมังปฏิติเตจิตติกิจจังสิกัมมัง สิทธิกริยตถาคโตสิทธิเตโช โยยังติโมโมเนยังตัง นะโมพุทธายะ
ปวดอยู่เด้อ
นะโมพุทธายะวัน
ไม่ยังไงได้มีลูก
เออแม่
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยตถาคโตสิทธิเตโชโยนิจัง สิทธิโมเนยัง
ยอมรับความจริง
หน่อยบ่มีลูกมีไผดอก
เดี๋ยวว่า
ฟังแล้วมันแมนบ่ล่ะ
ประกาศตัว
มันสิมีหลายกว่าเฮาบ่จักดอกมันมาหา
ประกาศตัว
หมอว่าอะไรลูกซอยบัดหน่อยบ่บ่
เอาผ่าน
อย่าบอกมันยิ่ง
ไปนี่เด้อ ทีนี้นี่นี่แก้ว
ว่าเอเป็ดตัวนี้บอกว่าไหน
ก็บอกแม่ธรณีเนี่ยคุณรับรู้รับทราบเออคุณแม่ยายจิตก็ได้ไปแล้วเด้อว่าซั่นเออให้เจ้า ไปคนละเส้นจะเป็นคนละด้วยแล้วว่าซั่น
มือเศร้าในส่งรายงานข่าวว่าเหลือ